สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายกันกับชั่วโมงเทรดวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ ชั่วโมงเทรดหุ้นไทยในวันนี้ครับ เล่าจากห้องเทรดครับ SET ห้าสิบMan by JJGearing ครับ วันนี้ ผมพาทุกท่านมาดูหุ้น ที่ Active ในช่วงเช้านี้ แล้วก็จะพาทุกท่านไปติดตามดูหุ้นที่ มีโครงสร้างหรือว่าทรงเก็งกำไรที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราดูเรียลไทม์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับอตอนนี้เปิดตลาดมาสักราวๆ ยี่สิบ นาทีนะฮะ ตอนนี้ผม มอนิเตอร์และทำคลิปอยู่ เพราะว่าอย่างนี้นะฮะ ในชั่วโมงเทรด สัก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะฮะ volume ก็ยังไม่ได้คึกคักนะครับ ภาพรวมของดัชนีอ่อนตัวลงนะฮะ ลบ สี่ จุดนะช่วงเช้า volume แปดพัน ล้านยังไม่ถึงหมื่นล้าน ในกระดานที่เห็นตอนนี้มี cpall cpall วันนี้ขึ้นมาอยู่ในเบอร์ต้นนะครับ ยี่สิบ นาทีผ่านผ่านก็ประมาณ ห้าร้อย ล้านนะครับ เป็นตัวที่ active ที่สุดแล้วเช้าเช้านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูหุ้นที่อยู่ในทรงเก็งกำไรนะไว้เป็น case study หรือว่าเป็นเคสเคสศึกษาก็ได้นะครับสำหรับคนใหม่ๆที่กำลังศึกษาเรื่องกราฟเรื่องอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับ ไปดูกราฟที่เป็นกราฟของดัชนีภาพรวม เช้านี้เป็นอย่างไรครับ เปิดมาแล้วนะฮะ หนึ่งสามเจ็ดสาม อ่อนตัวลงนะครับฝั่งอเมริกาเมื่อคืนลงนะครับ เช้านี้ทำให้ภาพรวมของบ้านเราก็อาจจะดู ทรงๆทรุดๆนิดนึงนะครับ ลงมานะฮะขวามือเป็น weekly ของ เซ็ต ห้าสิบ เช่นเคยครับ เราก็จะดูกัน สอง มิติแบบนี้นะฮะ หนึ่งสามเจ็ดสาม ล่าสุดนะครับ ทีนี้เราไปดูหุ้นที่ Active นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่ทรงเก็งกำไรแบบเรียลไทม์ไปเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจผมจะให้ดูสัก สอง ตัวนะครับ คือ cpall และก็ตัว sawad นะฮะ cpall เป็นอย่างไรบ้างเราไปดู cpall กันก่อนนะครับ cpall เดิมเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกราฟราคา cpall ก่อนว่า cpall ปัจจุบันเป็นโครงสร้างราคาที่น่าสนใจในการเก็งกำไร เป็นหุ้นที่เหมาะกับการเก็งกำไรนะครับคำว่าเก็งกำไรก็คือซื้อแล้วก็อาจจะขายระยะสั้นก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ เหตุที่ cpall นะครับ น่าสนใจขึ้นมานะฮะดูกราฟที่เป็นซ้ายมือประมาณนี้นะครับ เป็นหุ้นที่มีเริ่มข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันในช่วงก่อนหน้าขึ้นมานะครับ ทิ้งจุดสูงสุดไว้ที่ หกสิบเอ็ด บาท ล่าสุดอ่อนตัวลงมา ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูใน ระบบเทรดเช้านี้พบว่าอย่างนี้นะครับ cpall เช้านี้ครับ ตอนนี้ยืนเหลืองอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เห็นประมาณนี้ครับ กราฟฝั่งขวามือนะครับ บอกชัดเจนว่าหุ้น นะฮะมีการข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันขึ้นไป แล้วก็สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบ วัน แล้วก็มี ห้าสิบ วันที่อยู่ด้านล่างสีขาวตรงนี้นะฮะกราฟขวามือเป็นตัวรองรับ เพราะฉะนั้นหุ้นแบบนี้ครับโครงสร้างบอกการเก็งกำไรอ่าเก็งกำไรคือหุ้นขึ้นทำ high และถอยลงมา นี่คือจุดซื้อครับ จุดซื้อก็บริเวณนี้ก็ได้ครับ เส้นบริเวณ ห้า ยี่สิบ วันก็ได้ สีส้มๆบริเวณนี้อาจจะสัก ห้าสิบแปด ก็ดี หรือถ้ามีลึกๆลงไปถึง ห้าสิบเจ็ด ก็ได้นะครับ นี่คือจุด จุดที่น่า bet ของตัว cpall กับโครงสร้างที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ ที่เป็นแนวโน้มขึ้นระยะสั้นตรงนี้อยู่อ่านี่คือ cpall ล่าสุดที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะ ก็ส่วนลำดับ bid offer ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ห้าสิบแปดจุดห้า ตรงเหลืองตรงนี้นะครับ ค่อนข้างแน่นมีรอซื้ออยู่ สาม ล้านนะครับอ่าสามล้านกว่าหุ้น แล้วก็ลดหลั่นลงไป ห้าสิบแปด เหลือง ห้าสิบแปด ทั่วลงไปก็มีมีแรงซื้อเข้ามาหนุน bid หนุนพอสมควร ส่วนแรงขายก็กดออกมาอยู่ให้เห็น ค่อนข้างมีเช่นกันนะครับ ห้าสิบแปดจุดห้า นี่คือตัวแรกครับที่ นำมาให้ดูเช้านี้นะเป็นหุ้นที่มีโครงสร้างขาขึ้นนะครับย้อนกลับไปที่กราฟที่เป็นระยะยาวแบบนี้ให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยนี่คือ cpall นะครับเป็นหุ้นที่มีโครงสร้างขาขึ้นนะครับโดยใช้เกณฑ์ค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเข้ามาเป็นเกณฑ์ร่วมก็ได้นะผมจะใช้เกณฑ์ค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันร่วม ส่วนการ bet ก็จะ bet ระหว่าง ยี่สิบ วันก็ดีหรือหรือเส้น สิบ วันก็แล้วแต่ character ของหุ้นนะครับซึ่งเมื่อใส่ระบบเข้าไปแล้วหุ้นที่ดูก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นโซนให้แบบนี้นะฮะสีเขียวแบบนี้ครับเป็นทรงที่เก็งกำไรนี่ครับคือตัวเลือกในภาวะที่ตลาดไม่เดินหน้าหรือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะซึมๆแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเลือกประมาณนี้ให้สลับหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาได้มอนิเตอร์อยู่นะครับนี่ตัวแรกครับ cpall ผ่านไปนะฮะ ตามดูนะครับส่วนตัวที่สองครับ ไปดู sawad นะครับที่สองจะพาไปดู sawad sawad ไปดูภาพกว้างของ sawad หน่อยหนึ่งครับ sawad เป็นอย่างไรกราฟเช้านี้นะครับเช้านี้เป็น สี่สิบเอ็ด บาทนะฮะ sawad ก็โครงสร้างก็คล้ายๆกับ cpall นะครับก็คือเป็นหุ้นที่ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเงื่อนไขหลักขึ้นมาได้นะครับขวามือเป็น weekly ของ sawad เห็นไหมฮะจริงๆ weekly เนี่ยเขาลงมาแต่ว่าจุดท้ายที่สุดแล้วมีการ turn กลับแล้วทำ new high ระหว่าง วงจรล่าสุดได้แล้วแถว สามสิบแปด สามสิบเก้า แปลว่าหุ้นตัวนี้ครับ เริ่ม turn กลับมาเป็นขาขึ้นนี่คือสมมุติฐานที่ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วหุ้นที่เก็งกำไรในวันนี้นะเกือบยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเอ็ดอังคารยี่สิบเอ็ด ก็คือ sawad เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งใช้คำว่าตัวเลือกนะครับซื้อไม่ซื้อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ ก็อยู่ที่ท่านแหละครับ สีสีสวัสดิ์เช้านี้อยู่ที่สี่เมตรถามว่าลงไหมยังไม่ลงไปดูกราฟที่เป็น กราฟส่งมอนิเตอร์ดูนะครับ sawad ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีฝั่งซ้ายแล้วก็ขวามือก็จะเป็น Daily นะครับ Daily ก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ยประกบเข้าไปนะครับ นี่คือ SAWAD ครับล่าสุดแบบนี้นะฝั่งขวามือ ไอไอส่งขึ้นไปแถวๆเจ็ดสิบ แล้ว เพราะนั้น จุดซื้อไม่ใช่จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จุดซื้อก็ต้องเป็นจุดที่อ่อนตัวลงมา เพราะนั้น SAWAD มองว่า สี่สิบ ได้ไหมแถวแถวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน หรือถ้าลึกกว่านั้น สามสิบแปดจุดห้า หรือ สามสิบแปดถ้วนได้นะฮะเพราะนั้น จุด bet ในการเก็งกำไรจะอยู่บริเวณนี้ นี่คือ SAWAD นะฮะมอนิเตอร์ดู ซึ่งวันนี้วันวันนี้เราเทรดอังคาร พรุ่งนี้เราหยุดวันพระนะครับเขาเรียกว่าวันวันวิสาขะหนึ่งวัน แล้วก็กลับมาเทรดพฤหัสศุกร์อีก สอง วัน สอง ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกในระยะสัปดาห์นี้ ก็ดูแบบสัปดาห์ต่อวันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับ เพราะนั้นหุ้นที่เป็นเข้าเกณฑ์เก็งกำไรก็จะ มอนิเตอร์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กว้างนัก คือไม่ได้ยาวนักก็คือซื้อแล้วมีกำไรก็คือไม่ต้องคิดมากครับ ก็ถือว่าให้ผลตอบแทนได้ก็ทำกำไรได้ก็โอเค นี่คือ สอง ตัวที่เล่าผ่านคลิปเช้านี้ครับ เป็นแบบเรียลไทม์เลยนะฮะ สิบ โมงครึ่งโดยประมาณผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว volume เทรดตลาดวันนี้เช้านี้ก็ เก้าพัน กว่าล้าน แล้วก็ดัชนีอ่อนตัวลงมา หกถึงเจ็ด จุด ส่วนภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ หุ้นที่ Active Most Active ที่สุดในบรรดา SET ห้าสิบ ก็มี cpall ครับเช้านี้แล้วก็มีแถวพวกไทยออยหรืออะไร volume ค่อนข้างจะบางนะครับ เนื่องจากเป็นต้นชั่วโมงนะครับ นำมาเล่าให้ฟังสำหรับคลิปนี้ฮะ cpall แล้วก็ SAWAD ใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่ฮะเป็น สอง ตัวที่ อยู่ในข่ายของการเก็งกำไรในภาวะแบบนี้ได้นะครับ ลองนำไป วิเคราะห์และเปรียบเทียบดูนะครับ ก็เล่าเบาๆสบายๆครับ เล่าจากห้องเทรดคลิปนี้กับขอบคุณที่รับชมครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ